ขายได้ยังไงอะเนี่ย
กลับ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 
เป็ดตัวผู้ทั้งนั้นเลย
โอ้โห
500 ฟอง
ไม่ได้การแล้ว
ไม่ได้ 500 ฟองตายแน่ๆเลย
ทำไมเยอะอะไรขนาดนี้ เออ นี่ แม่คุณ แม่คุณ
ว่ายังไง
คุณผู้หญิงครับ
คนเงินเราไม่ดีอยู่ด้วย
คือ พอดีว่าผมเนี่ยจะเดินทางไปตรงนู้นนะฮะแล้วเป็ดของคุณผู้หญิงเนี่ยเต็มถนนไปหมดเลยผมเดินไม่ได้เลยครับยังไงก็ช่วย ไล่เป็ดไปที่อื่นก่อนได้ไหมครับให้ผมเดินไปทางนี้ก่อน
นี่ ตาคนนี้ แกเป็นคนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ้าว คนนะสิ
ถ้าแกเป็นคนแกก็ต้องฟังภาษาคนรู้เรื่องแต่เป็ดฉันเป็นสัตว์เป็ดฉันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแกก็หลบเป็ดไปก่อนสิ
อ้าว
เป็ดฟังภาษาคนรู้เรื่องที่ไหนเรา
แล้วผมก็รีบด้วยเนี่ย แล้วจะให้ผมทำยังไงอ่ะ
กระโดดข้ามไปสิ
กระโดดข้ามไปเนี่ยนะ
ไม่เป็นหรือไง ก็ใช่สิ
แล้วเป็ดตั้งมากมายขนาดเนี้ยโอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็
กลับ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 
ตายแล้ว โอ้ย โอ้ย
ตาคนนี้ เป็ดฉันตายเลยแหมมันนะ
ตายแล้ว นั่นไง
แบนเลยอ่ะ
ไม่ได้แบนธรรมดา ไส้พุงไหลออกมาหมดแล้วนะ ไม่ได้ดูไซส์ตัวเองเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันเอาเป็ด ไปเก็บก่อน
นี่
ปากดีนะไอ้แห้งเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะกลับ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 
โอ้โห แล้วทำไมเลี้ยงคนเดียวเนี่ยเป็ดตั้งเยอะตั้งแยะ
กลับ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 
โอ้โหตายแล้ว
นี่ คนนี้ ทำเป็ดฉันตายแล้วยังจะมาปากดีอีก
อ้าวเป็ดเก็บไปแล้วเหรอ
เก็บไปแล้ว
อ้าว โอเค
อะไร
เล่แล้ว ทำไมคุณเลี้ยงเป็ดเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย
ก็ลุงฉันน่ะสิ ดูสิเนี่ย ให้ฉันมาเลี้ยงเป็ด เป็ดตัวผู้ตั้ง500 ตัว ฉันเลี้ยงเป็ดไม่ได้เนี่ยนะฉันก็ไม่ได้เข้าบ้านนะสิ
อ้าว ตายแล้ว แล้ว เฮ้ย อะไรอะ นี่มองต่ำจัง
แม่ ตาคนนี้ ดูท่าทางเหมือนจะเป็นคนมีตังค์เดี๋ยวจะลองยืมตังค์ซะหน่อย
แม่ครับ เด็กคนนี้ทำปากมุกมิบมุกมิบ สงสัยจะชอบเรา
นี่
ครับผม
อะไรคุณพูดอะไร
เปล่าครับ
นี่ตาคนนี้ ฉันถามอะไรหน่อยสิ
ถามอะไรอ่ะ
ฉันมีเรื่องจะรบกวนน่ะ
มีเรื่องจะรบกวน
เออสิ
เรื่องอะไรหรอ
ขอยืมตังค์500ดิ
ฮะ อะไรอะเจอหน้ากันแป๊บเดียวจะไปยืมตังค์กัน 500
ได้หรือเปล่า ก็เนี่ยได้ตั้งเยอะแยะเนี่ยยืม
บ้าเหรอฉันมีที่ไหนเล่า
ไม่มี เหรอ
ฉันไม่มีหรอกฉันก็เพิ่งออกจากวัดมาเนี่ย
ถ้าไม่มีตังค์นะก็ไม่เป็นไร และตาคนเนี้ยมีไอ้นั่นเปล่าอ่ะ
ฮะ
ไอ้นั่นน่ะ
ว้า แล้วถามอะไรอย่างนี้
อะไร ทำไมอ่ะ
แล้วถามอะไรอ่ะ
ก็มีไอ้นั่นหรือเปล่าเรา
<laughs> นี่ก็ถามไม่คิด
ทำไมอ่ะตีหรือเปล่าเรา
ฉันมีมาตั้งแต่เกิดแล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ยตั้งแต่เกิดอ่ะ
แล้วคุณหมายถึงอะไรอ่ะ
ฉันหมายถึงไข่อ่ะ
อ้าวฉันก็หมายถึงไข่นั่นแหละ
ฉันหมายถึงไข่เป็ด
อ้าว <laughs> คือ ก็ไม่รู้นี่นะ
แล้วมีถึง500หรือเปล่าเรา
ไข่เป็ดตั้ง500ฟอง
ก็ใช่สิ
โถแม่คุณ
อะไรอ่ะ
ฉันจะไปหามาจากไหนละไข่เป็ดตั้ง500ฟอง
ถ้าวาสนาไม่ได้ไข่เป็ด500ฟองเนี่ยนะวาสนากลับบ้านไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ
โถน่าสงสารจังเลย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะคุยกันไปมากกว่านี้ ข้าพเจ้าขอแนะนำตัวให้วาสนารู้จัก ข้าพเจ้าสามัญชนคนธรรมดาให้นามองค์ราชบุตรกฤษดา
องค์ราชบุตรกฤษดา
ใช่
วาสนาไหว้ได้จ้ะ
ลุกขึ้นเถิดเอาอย่างนี้ไอ้เรื่องไข่เป็ด500ฟองนะณตอนนี้ข้าพเจ้าเองคงจะช่วยไม่ได้เอาไว้ให้ข้าพเจ้าเนี่ยกลับเมืองก่อนอย่าว่าแต่ 500ฟองเลย
จริงๆนะ
5,000 ฟองข้าเองก็ช่วยได้
จริงๆนะพี่คะ
จริงๆ 5,000 ฟองก็ช่วยได้
5,000 ฟองเลยนะ แล้วไอ้ที่ให้ไข่เป็ดเนี่ย
อ้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเดอะแก๊งด้วยนะฮะ <laughs> บีดียอดรักนะครับผม
ดูดิเนี่ย
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
มาจากขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับแม่แฟนคลับผมมาไกลๆทั้งนั้นอุทัยอย่างนี้ขอนแก่นอย่างนี้สมุทรปราการอย่างนี้
ขอนแก่น เดี๋ยวอีกหน่อยทานทิพย์กับเบิร์ดเดย์จะไปเป็นหมอลำแล้ว
ยุทธยานี่ก็ได้แล้วนะฮะแต่อ่างทองเนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวแก๊งจะไปติดหมอลำหมดแล้ว ไม่มาทางลิเกแล้ว
<laughs> นี่ ถ้าฉันช่วยไข่เป็ดเธอ500ฟองแล้วฉัน <laughs> อยากจะถามว่า
อะไรอ่ะ
เธอมีไอ้นั่นยังอ่ะ
เฮ้ย ไอ้นั่น ที่แต่คนนี้พูดอะเหมือนไข่หรือเปล่าอะ
มันใช่ไข่
ไม่เหมือนเหรอ
มันไม่เหมือนกันเลย
อะไรอะ
ก็ไอ้นั่นนะ
ไอ้นั่นน่ะเหรอ ไอ้นั่นน่ะมันก็มีมาแต่เกิดมาแต่คนนี้แหละ
<laughs> นี่ฉันหมายถึงแฟน
อะ เอาเหรอ
แฟนน่ะมีหรือยัง
ไม่มีหรอกอยู่แต่ในบ้านลุงไม่ให้เจอใครเลย
ไม่มีแฟน ฉันเป็นราชบุตร ที่ยังโสดเหมือนกัน เอาอย่างนี้นะ ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้ที่เราสองคนมาเจอกันเพราะอะไร ขอบคุณครับขอบคุณน้องมิวด้วยนะฮะ แหม อยากจะมาเล่นทุกวันจังเลย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณน้องสาวด้วยนะฮะ นี่คงจะเป็นบุพเพนำพา ที่เราทั้งสองคน ได้มาพบกัน ถ้าหากวาสนาไม่รังเกียจ ข้าขอบอกเลย เมื่อแรกพบสบตา
ทำไมอ่ะ
ข้ารักเจ้านะวาสนา
รักวาสนา ดีจังเลยถ้าพระองค์รักวาสนาวาสนาก็ไม่ต้องอดกินไข่ไปตลอดชีวิตแล้ว
<laughs> แล้วจะรับรักเขาเปล่า
ก็ ให้ค่าสินสอดเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ถามแม่ดิแม่ก็สู้ไหวหรือเปล่า
199อ่ะ
ฮะ
แพงไป
199เองเหรอ
เอาไม่เอาไม่เอาก็ไปนะ
เออก็ได้199ก็199อ่ะ ดีก็ไม่ได้อะเนาะ
เขา ว่า บุพเพ มาคู่กัน เลยคิดว่าไม่สำคัญ กับเราสองคนเท่าไร
จริงหรือเปล่า
แต่มัน ก็แปลก ทั้งที่ อยู่กันห่างไกล เธอเคยคิดดูบ้างไหม ทำไม เรามา เจอกัน
ได้ เห็นหน้ากันแค่วันละครั้ง แต่หัวใจเรียกร้องจัง อยากเห็น หน้าเธอนานๆมันมือมีสุข ลืมทุกข์ลืมความ ล้าวรานเหมือนใจ เสพติด ยิ้มหวานกลับบ้านยังนอน แล้วเมื่อ
ในหนึ่งวัน บ้าเจอผู้คนมากมาย
จริงหรือเปล่า
แต่ว่า ทำไม
เจอเยอะเชียว
ใจ จึง คิดถึงแต่เธอ
แปลกๆตั้งแต่ครั้งแรก ใครดังผูกพัน กับเธอ ตั้งแต่ ปางก่อนนานมา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม
จริงเปล่า
ลองถา มดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอใฝ่หา
มีคนคนหนึ่งเฝ้ารอแอบส่งใจ แล้วเธอ จะได้ ว่า ฉันมาเพื่อเคียงคู่ เธอ
ในหนึ่งวัน บาเจอผู้คนมากมาย
จริงนะ
แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึง แต่เธอ
ไปแปลก
ยอมยากจังเลย
ตั้งแต่ ครั้งแรกที่เจอ
คลายดังผูกพัน กับเธอโอ้เจ็บขา ตั้งแต่ มาก่อนนานมา
รู้ว่าเป็น บุพเพ ไม่
นางเอกคนนี้ลุงลังจังเลย ไป
ไปหา
มีชายคนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจมา แล้วเธอ
ว่าไง
จะได้รู้ว่า เบิดมาเพื่อเคียงคู่
ว่าไง
เธอ วาสนา
ทะลึ่ง
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ
นะ
เราทั้งสองคน นะตอนนี้ก็มีใจซึ่งต่อกัน แต่ข้าพเจ้าเอง ต้องเร่งเดินทางกลับเมืองเพื่อไปหาพระเชษฐา ธรรมรงค์วงนี้ ข้าขอมอบให้กับเจ้า
ให้จริงอ่ะ
เพื่อเป็นพยานรัก
เฮ้ยใส่แล้วไม่คืนเลยนะ
<laughs> เก็บไว้นะ อีก7 วันข้าจะนำวอช่อฟ้ามารับเธอเข้าสู่พระราชวัง
พระองค์ท่านไหมคะ สัญญาต้องเป็นสัญญานะไหมคะ7 วันต้องยกวอช่อฟ้ามาหาวาสนานะไหมคะ
ฉันจะรีบมานะ
โชคดีนะไหมคะ
ให้สัญญา7 วันมอบธรรมรงค์เอาไว้ให้กับแม่นางวาสนา อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป